สวัสดีเจ้า วันนี้เราจะมาร่วมแสดงความยินดีเนื่องในวันครบรอบวันเกิดของน้องป๊อปหรือว่านายก้องภพสุริยานรากรนะเจ้า 24 ธันวาคม 2563 ก็ครบ 27 ปี เดี๋ยวเราจะมาร่วมนะคะอวยพรพร้อมเป่าเค้กนะคะรวมกับคุณพ่อตัวนะเจ้า อ้าวน้องป๊อปเข้ามาเลยนะคะนะคะ
ว่าเป่าแฮปปี้อะไรอย่างก็
ป้อ วันเกิด
คริสต์มาสตอย
ลูกเนาะเดี๋ยวร่วมเป่าเค้กอวยพรให้ลูกเนาะแล้วก็เนื่องในวันคริสต์มาสด้วยนะเนาะวันนี้ลูกครบ27 ปีแล้วนะเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะเป่า
ฝาก
อย่างนี้นะคะ
อันเดียว โอเค
เดี๋ยว Merry Christmas and Happy New Year
เขาเป่ากันวันคริสต์มาสไงเพราะว่ามันมีเค้กปูนแล้ว
พร้อมกับ Birthday อันนี้ติดอันนี้จุดปิดไฟไหมครับปิดไฟไหม
ทุกอย่างน่ะ โอ้
นะคะวันนี้น้องป๊อปนะเจ้าก็จะมาขอพรนะคะกับป้อเนาะกับแม่ตัวนะเจ้ามาร่วมอวยพรให้น้องป๊อปเนาะแม่อยู่ตรงนี้นะค่ะอ้าวเราจะร่วมอวยพรให้น้องป๊อปเนอวันนี้เนาะ 24 ธันวาคม 2563 ก็ครบรอบ 27 ปี ก็ขอให้น้องป๊อปมีความสุขมีความเจริญในหน้าที่การงานนะคะประสบความสำเร็จทุกอย่างรักในสิ่งที่ชอบและชอบในสิ่งที่ทำนะเจ้าวันนี้ก็ขอให้ลูกมีความสุขมีความเจริญนะคะนึกคิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาและก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์บ่เจ็บบ่จนบ่จากเป็นลูกที่น่าฮักเป็นลูกที่ดีเป็นลูกกตัญญูของคุณพ่อคุณแม่แบบนี้ตลอดไปนะครับอ้าวสุขสันต์วันเกิดเอาไว้พ่อตัวป้อกุ้มหัวลูกเลยป้อดีใจป้อดีใจฮะเย้ Happy birthday to you นะฮะก็สิ่งที่เล็กๆน้อยๆเนาะในครอบครัวก็เป็นความสุขความอบอุ่นนะคะความรักความผูกพันกันเนาะก็ขอลูกมีความสุขตลอดไปนะครับสวัสดีเจ้า